ครับ กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube ครับพี่น้องนะ วันนี้จะนำมาดูนาครับพี่น้องเนาะวันนี้ไม่ได้ไปหาเห็ดครับผมผมนะ มาทำคลิปเกี่ยวกับมานาครับวันนี้เนาะเช้านี้เนาะพอดีเมื่อคืนฝนตกแรงพี่น้องนะ มาดูนาสักหน่อยครับพัดใบเขาใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยครับผมก็ถือว่าโอเคครับผมนะ ตอนนี้ก็จะเอา เหลือปุ๋ยอยู่หนึ่งลูกครับพี่น้องนะ ก็เลยจะเอาปุ๋ยมาใส่เพิ่มเพราะว่าเขาก็เริ่มเขียวแล้วครับผมพี่น้องนะ เอาโอเคเดี๋ยวตามไปดูครับ นี่ครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือว่าไม่โดนปุ๋ยครับนี่เหลืองๆนี่เนาะ นะแต่นู่นโดนปุ๋ยครับใบใบมันจะย่อยเลยนะ ใบเขียวเนี่ย นะ นี่ครับ นี่ นี่นี่ไม่โดนปุ๋ยกันครับนี่ นะ เนี่ยครับ เนี่ยใบมันจะเหลืองๆพี่น้องนะ ใบมันจะแตกต่างกันครับนะ คือว่า ปุ๋ยไม่โดนครับพี่น้องนะ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาหล่อใหม่ก็จะถ่ายดูตอนตอนตอนนี้ไม่ได้เอาเครื่องมานะครับ นะ ว่า มัน เรามาเก็บเก็บบ่อไหนมันไม่เขียวนี่คือใส่ถังครับผมพี่น้องเนาะ ใส่ถังใส่ถังแล้วก็ เดินหวานเอาเลยหวานมือครับนะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปรับชมตอนใส่ปุ๋ยครับผมพี่ครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเทเทปุ๋ยใส่ถังเลยครับผม ไปพี่น้องตามไปดูนะครับผม <coughs> มาเลยครับตามมาเลยครับผม ไปพี่น้อง ตามมาดูเลยครับผมนี่ครับกำนี่ครับผมหวานเลย นะนี่บนไหนเหลืองๆครับผมหวานเลยครับ หวานเลยครับแต่บัดมือนิดหน่อยครับผม อันนี้ก็ไม่เป็นนะพี่น้องนะเดี๋ยวดราม่านะผม นะ แต่ว่าก็พอหวานได้ครับพี่น้อง ถามว่า หวานเป็นไหม ก็พอหวานได้ครับพี่น้อง ไม่เก่งหรอกนะ อันนี้ก็สั้นครับผมพี่น้องเนาะ หวานแล้วครับผมแต่ว่าไม่ทั่ว โอ้ มาชมมาดูเลยครับ มาดูต่ออีกต่อครับผมนะ ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูบิ่งต่อไปครับผม บิ่งนี่เหลืองกันครับพี่น้อง นี่เลย เดี๋ยวมันดีเนาะ ธรรมดาพี่น้องถ้าปุ๋ยไม่พอมันเหลืองไม่หมด นี่ว่าหวานในทั่วเลยก็มีพี่น้อง ผมหวานมือดาเนี่ยเจ็บพี่น้อง เพราะหวานมือเนี่ย ถ้าเราสลัดปุ๋ยไม่เป็นนะพี่น้องมันก็ เวลาเราปล่อยไปไงพี่น้องมันจะไปฟู่ฟู่เลยเนี่ย ปุ๋ยแบบปุ๋ยมันไปเป็นก้อนเลยพี่น้อง มา มาพี่น้อง มาดูบิงนี่ต่อนะเนาะ เหนื่อยละงานแตกหัก ต่อครับผม ยังสบายเลยครับพี่น้อง นี่พี่น้อง นะ เขาแต่ละบิ่งครับพี่น้องนะ เข้าแต่ละบิ่งครับผม นะ ดูผลงานครับพี่น้อง นะ เนี่ย เขียวไหมครับพี่น้องนะ เขียวก็จีเนาะ ครับ เดี๋ยวจะเดินไปเอาปุ๋ยก่อนพี่น้องนะ เดินไปเอาปุ๋ยเพราะว่าปุ๋ยไม่พอ จะหว่านให้หมดเลยครับวันนี้เนาะ แล้วผมจะหว่านให้หมดเลย เนาะ เพราะว่า <coughs> หมู่ไหนที่ว่ามันไม่โดนปุ๋ยมันก็เนี่ยจะเป็นเหลืองๆเนี่ยพี่น้อง เนี่ย พี่น้องเห็นไหมมันจะเหลืองๆเนี่ยครับผมเนี่ย แต่นี่คือว่ามันไม่โดนปุ๋ยนะครับ เนี่ยไหนโดนปุ๋ยมันจะเขียวๆอย่างครับเนี่ย เขียวนะ เนี่ย นะ โดนปุ๋ยนะครับ น้ำกับพ่อหวานพอดีพี่น้องนะไม่ต้องมีน้ำเยอะนะครับผมพี่น้องพี่น้อง เราไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะ น้ำเยอะมียี่ครับพี่น้องเนาะ น้ำเยอะมันก็จะไปก็น้ำหมดพี่น้องนะ